ก็จะบอกยืนยันเธอเลยว่ายินดี จากกันเธอคิดว่าดีก็ไม่ผิดอะไร แต่มันง่ายเกินไป ที่คนเราจะอยู่กันมา เพื่อจากกันไป ง่ายเกินไป ที่จะลืมสิ่งดีๆ ที่เราเคยมีก็มันง่ายเกินไป ที่คนเราจะอยู่กันมา เพื่อจากกันไป ง่ายเกินไป ที่จะลืมสิ่งดีๆ ที่เราเคยมีให้แก่กัน ดึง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 ตึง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  หรือว่าเธอไม่คิด เธอนั้นไม่เคยจะยอมรับรู้ ตึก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  ว่ามันง่ายเกินไป ที่คนเราจะอยู่กันมา เพื่อจากกันไป ง่ายเกินไป ที่จะลืมสิ่งดีๆ ที่เราเคยมี ก็มันง่ายเกินไป ที่คนเราจะอยู่กันมา